ตอนนี้ผมขอจบงานองค์เจ้าฟ้าทีปังกรครับ เนี่ยครับ ที่วาดมาจาก บ้านพักคนชราครับเจ้าฟ้าทีปังกร วันนี้ลงยาด้วยครับ ก็ให้มีแบบลงยา ผมก็จะเขียนไฟล์ อันนี้โลหะได้ทุกชนิดคุณเป็นแค่ไฟล์เดียว คุณก็ไปหล่อเป็นทองเหลืองทองแดง ดีบงดีบุตะกงตะกั่วได้หมดนะแล้วก็ ปิดทองคำแท้ก็ได้ครับปิดทองแผ่นก็ได้ทองคำแท้แผ่น แล้วก็หรือทองคำขาวอย่างเดียวหรือเป็นทองก็ได้แล้วคุณก็ ปิด ทองคำขาวก็ได้ แล้วผมก็ทำเป็นร่องนูนขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณก็ลงยาสี ยาร้อนหรือยาเย็นนะผมก็ทำร่องให้หมดแล้ว ร่อง ดูยากหน่อย ทำร่องนูนขึ้นมาให้หมดแล้ว แต่เหรียญองค์เจ้าฟ้าทีมังกรนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งครับ ที่วาดมาจาก บ้านพักคนชราครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่ง มีสองฝั่งนะครับ เนี่ย สนใจติดต่อมานะครับอยู่ที่ 15,000 นะครับ ไงคุณก็จะได้ไฟล์ไป หรือคุณอยากได้เป็นสองไฟล์เพื่อเป็นหล่อเป็นทองชิ้นหนึ่งหล่อเป็นทองคำขาวชิ้นหนึ่งก็ได้แล้ววันนี้ก็เป็นร่องลงยา เหรียญนี้เป็นร่องลงยาเหรียญองค์เจ้าฟ้าทีมังกรนะครับ โอเคครับขอจบงานครับอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมครับดูวิวมากินข้าวที่บ้านนะครับทะเลนา ลูกหูลูกตาไปภูเขา เมื่อกี้ก็ยังภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลยมองไกลๆมองไม่เห็นกล้องเก็บไม่ไหว โอเคครับ แล้วก็มาผม เก้าเหรียญมีนวดแผงมีลูกค้านวดอยู่นี่นะลืม มีนวดผ่อนคลายแผงไทยนะครับเก้าเหรียญข้าวหอมริมสุด เป็นนวดสปานะครับแล้วก็มีน้ำแพ็คขายส่ง เก้าเหรียญก็มีอาหารตามสั่งเมื่อกี้มีคนมากินเต็มเลยลูกค้ามากินก็เลย ลูกค้าประจำมากินให้อัตตะอะไรนะ อัตผาลำ เขาขายอินทผลัมอ่ะ อินทผลัมเชื่อมอร่อยมากลูกค้าเขาขายเขาก็เลยให้มากิน โอเคครับมีกาแฟสดตู้ไอติมไม่มาส่งครับมี เป๊ปซี่มี นมมีเครื่องดื่มมีขนมมีแฟบมีตู้หยอดเหรียญมีตู้หยอดเหรียญซักผ้าแล้วก็ตู้หยอดเหรียญเติมน้ำแล้วก็มีปุ๋ยนะครับ เป็นโรงงานปุ๋ยนะที่บ้านนะครับ ทำนาเป็นร้อยพันไร่ก็มาครับแล้วก็ผมปั้นพระหลังบ้านครับปั้นในคอมแล้วไปหล่อเป็นโลหะไงไปดูงานต้นแบบได้ มีงาน โลหะอยู่2ชิ้นนะครับแล้วก็วาดรูปด้วยนะครับ หลวงปู่ศิลาครับ มีลูกค้านวดครับแล้วก็มีองค์พระราชินีมีอีกเยอะนะครับมาดูที่บ้านตอนนี้ผม ก็โชว์ได้บางส่วนล็อกครับแผ่นใหญ่มาก เท่ากับโต๊ะกินข้าวนะนี้ก็ทำงานปั้นในคอมแล้วก็จะ เป็นต้นแบบเป็นไฟล์นะครับแล้วเพื่อไปเข้าโรงหล่อ หรืออยากได้เป็นงานปั้นผมก็ ทำออกมาจากคอมให้ได้นะครับจากในคอมเป็นงานปั้นออกมานะครับ เพื่อไปหล่อโลหะก็ได้ทำเป็นต้นแบบหรือทำเป็นงานสำเร็จได้หมดนะครับแด่ องค์เจ้าฟ้าทีปังกรนะครับ แด่โอรสลูกรัชกาลที่10นะครับ ขอทรงเจ้าฟ้าทีปังกรทรงพระเจริญครับอยู่สวนอาหารเก้าเหล็กข้าวหอมครับ โน้ต อยู่ แด่ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน้ตลพบุรีนะครับโน้ตปั้นไม่สวยกราบขอโทษครับขอให้เจ้าฟ้าทีปังกรทรงพระเจริญครับอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับไปแล้วหมุนให้ดูอีกรอบนึงครับเผื่อใครจะสนใจบูชาไฟล์ บูชาเหรียญ องค์เจ้าฟ้าทีปังกรครับ โอเคครับไงติดต่อมานะครับอยู่ที่ 15,000 นะครับไปแล้ว